เชิญเชิญเชิญ ตกลงในห้องเป็นไงโอเคไหม
โอเคครับ
ไม่มีใครรังแกเอาไม้เขี่ยเลยนะ
ถั่วอร่อยมากครับ
ถั่วอร่อยนะ
ถั่วอร่อยครับผมครับครับผม
โอเคโอเคโอเค อย่ายืนห่างยืนห่างเพื่ออะไรเนี่ย
อ๋อนี่
ฮะเดี๋ยวอะไร
ไม้เขี่ยนี่มันคนนะครับ
ไม่ครับ ผมก็นึกว่าเป็นของดีของมงคลไงบางทีไม่
ครับครับ ฮะ
เอาไว้เนี่ย
กล้าแตะ ก็จะเอาไม้เขี่ยก่อน
เอาเคลียร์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 ครับ
เขี่ยเสร็จแล้วค่อยไหว้ขอพรอะไรต่างๆเหล่านี้
อ๋อ ของมงคล
ไม่โดนนะไม่โดนไม่โดนไม่โดนกินถั่วกินถั่วกินถั่ว
ไม่โดนฮะพี่ตาขอบคุณมากๆครับที่ให้เกียรติฮะ
บอยเมื่อกี้พี่เบิ้ลกับพี่บอมคุยกับพี่ตาแล้ว
เออ
เรามั่นใจในตัวบอยมาก
อ่า
อย่าให้เสียชื่อวงตระกูลน้อง
อ๋อ
อ่าอย่าให้เสียชื่อ
คิดว่านี่ไม่เคยก็ไม่เคย
เมื่อกี้ที่ได้ยินไม่ใช่แบบนี้นี่ครับพี่เบิร์ด เมื่อกี้ที่ได้ยินไม่ใช่แบบนี้ เมื่อกี้พี่โอ้โหรักน้องพี่มากเลย
จริงเหรอจริงคนคนละอย่างกันเลยใช่ไหม
คนละอย่างมากครับเราจะบอกนะ
พี่น้องเขาไม่ได้รักกันเหรอ
เท่าที่ดูแล้วไม่น่านะครับ
คิดว่าเขาได้เท่าไหร่
โอ้ยผมว่าอย่างระดับออฟปองศักดิ์เนี่ยผมว่าต้องถูกทุกข้อพี่ตาระดับเนี้ย
อ่า
เพราะ
มา
ผมเข้าไปรอผมเข้าไปรออยู่รู้สึกว่านานมากแล้วผมก็เฮ้ยตั้งแต่รู้จักออฟมาเนี่ยออฟไม่น่าเสร็จช้าปกติมันเสร็จเร็ว
นะ
เฮ้ยแข่งขันใช้
ใช่ฮะใช่ฮะปกติมันจะแบบเร็วเลยอ่ะใช่ฮะ
ใช้คำว่าแข่งขันไปด้วย แข่งขันอย่าอย่าใช้คำสุดท้ายคำว่าแข่งขัน
ครับผมแข่งขัน
ย่อครับ
ไปด้วย
ครับแข่งขัน
แข่งขัน
ย่อเพราะว่านี่รายการคือว่ามันมีเวลาจำกัด
อ๋อ มีเวลา
ใช่แล้วก็แบบนะเพื่อทีวีเพื่อทีวี
ใช่ มันเสร็จเร็วเสร็จช้าก็เป็นเรื่องธรรมดา
โอเคตกลงถูกทุกข้อ
น่าจะถูกทุกข้อแต่
แต่มีแต่แต่
ผมจะบอกให้เลยว่า วันนี้มาเจอออฟแล้วเจอพัชชากับพีทซึ่งเคยแข่งมาแล้ว ผมบอกให้เลยว่าผมก็ได้เต็มได้เหมือนกันนะ
แล้วคุณยังไม่รู้ความจริงเลยว่าเขาได้เท่าไหร่แต่ว่าเขาได้เท่าไหร่ผมก็ได้เต็มเหมือนกัน
ผมได้เต็มแน่นอนพี่ตาไม่ต้องห่วงเลย
ได้ทุกข้อหรือเปล่าได้หรือเปล่า
ผมดู ผมดูปริศนาฟ้าแลบมาเกือบสามสิบปีแล้วเลยครับ
เดี๋ยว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 สี่สี่
อ๋อนะครับ
ลูกมีสี่ปีแต่สามสิบปีนั้นมันเป็นเรื่องของเอ่อ
สี่ปีสี่ปีนะครับ อ๋อมันเป็นโครงรายการเป็นโครงรายการโอเคครับเอาสามมา
มันรู้ความลับบริษัท
อ่ะจริงแล้วจริงแล้ว
เอ้าออฟได้เท่าไหร่ดีกว่าอย่างนี้เฉลย
ได้หกข้อครับ
อ้าวอ้าว
ได้หกข้อเลยเหรอ
ระหว่างมึนอย่าให้เขาพูดอย่าเขาพูดอีก เอ เอฟ Next G ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
โอ้ไม่มีอะไรถาม
ไม่ไม่ไม่เออเออใช่ไม่มีอะไรถามเลยเหรอ
ไม่มีอะไรคุยเขาพูดหมดเวลา
คุณจะต้องมีถาม
งั้นผม
แล้วอ่ะ
เขาพูดหมดแล้วครับแต่คือจริงๆผมผมจะบอกว่าสินเจริญบราเธอร์ไม่ได้มีแค่สามคนนะครับ ผมเป็นน้องคนที่สี่
เฮ้ย
ครับผมคือสินเจริญบาร์เบอร์
ไปกลับไปอยู่ที่ของตัวเองไป
พี่ตาครับไม่เป็นไรผมรักพี่ตานะ แต่ผมว่าผมกลับดีกว่า โอ้โหโอ้โห โชคดีนะอูนะเจอกัน ทำทำทำงานเทปสุดท้ายดีๆนะ
พี่บอยพี่บอยบอกตัวเองบอกตัวเองด้วย
เออเออให้กำลังใจเขาหน่อยเขาจะไปแล้ว เออ เอาละ นี่คือการปะกันแล้วครับระหว่างพี่น้อง
โอ้โหสูงนะฮะ
คนที่สามกับคนที่สี่ระหว่าง เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีผล ไม่มีผล
เดี๋ยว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 
บาร์เทอร์กับบาร์เบอร์ไม่มีผลเดี๋ยวอะไรทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโทษนะพี่ตากูช็อกอยู่ เดี๋ยวขอโทษ อันอันนี้คือเป็นการลองเหรอฮะ
อ๋อไม่ใช่ไม่มีผล ฮะ
เป็นเป็นการลองเฉยๆใช่ป่ะ เป็นที่ออฟโดนนี้ป่าวะ
โดนแล้วโดนแล้ว
เอาพูดว่าลองทำไมเดี๋ยวเขาเอาอีก ระวังระวังพูดกับน้องดีๆน้องบาร์เบอร์อ่ะ
คุยกับน้องดีๆบอยอูอู
เออบอย
อูบาร์เบอร์
อูเป็นพนักงาน Workpoint ที่ดีที่สุดเท่าที่พี่เคยเจอมา อูทำงานมีคุณภาพ ต่ำ
ไม่เกี่ยวกับรายการนะนี่ไม่เกี่ยวกับรายการเลยเป็นเรื่องการเคลียร์กันเอง
มีคุณภาพต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะมันมีฝีมือและมีความสามารถในการทำงานจริงๆ
อันนี้ก็ฟังความไม่ได้หมดปุ๊บกดปุ่มแล้ว
ถ้าบริษัท Workpoint ไม่มีอู ไม่เป็นไร
เออลืมอูไปได้ยัง
มันหลอนแล้วฮะ
มาปริศนาฟ้าแลบ สองนาทีจับเวลาออฟฟิตไหม
ฟิตครับ
คุณเป็นใครเนี่ย
ผมเหรอครับ ไม่ไม่ดูอ่านข่าวเลย ก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว คุณได้ยิน โอ๊ยคุณไม่ไหวแล้ว คุณได้ยินคำถามว่าอะไร
ก็ออฟฟิตไหม
เออ
ผมเคยอยู่ออฟแล้ว เคยวิ่งออกกำลังด้วยกันฟิตมาก
บางครั้งสังคมก็ต้องการคำอธิบาย
มาราธอน
อ่าใช่ฮะ
ความกระจ่าง
ฮะโอเคฮะ
ตกลงออฟฟิศไหมตอบว่า
ฟิตครับ
เพราะว่าไป
ออกกำลังกายด้วยกัน
ถูกต้อง คนได้ไปลองออกกำลังกายด้วยกันจะไม่มีทางเห็นความจริงหรอกอย่างนี้ก็ได้ทั้งคู่ไปต่อไปออฟปองศักดิ์เอาแค่นี้ก่อนคุณได้ยินคำแค่นี้คุณนึกถึงอะไรก่อนอันนี้ไม่เกี่ยวกับคะแนนนะ
ครับ
เป็น feel ความรู้สึก
อ๋อ
ออฟปองศักดิ์คุณคุณนึกถึงอะไรถ้าพูดแค่นี้คุณนึกถึงอะไร
เสียงดีมาก
อ๋อนึกถึงเสียงที่ดี
ใช่ครับ
หน้าตาบุคลิกฐานะทางบ้านงานอดิเรก
โอ้โหเป็นนักร้องที่เสียงดีและหน้าตาดีเข้ากับเสียงเลย
พูดอย่างเคยไปออกกำลังกายด้วยกัน
เคยออกกำลังกายด้วยกันครับพี่ตา
โอ้ใช่ด้วยถามต่อพร้อมนะออฟปองศักดิ์เป็นเจ้าของเพลงอะไรแต่กี้คุณพูดถึงเสียงเราจะถามเรื่องเพลงเลย
ฮะ
ระหว่างผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรงหรือผู้ชายคนนี้กำลังหมดตังค์
ผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง
คุณไม่ต้องทวนอะไรเลยเหรอ
ไม่ต้องทวนครับเพราะว่าเพลงนี้เขาดังมาก
หมดแรงคือยังไงหมดตังค์คืออะไร
เพลงนี้เขาดังมากแล้วผมโหลดฟังฟรีตลอด
หมด
ไม่ต้องจ่ายตังค์
มันมันเป็นแอปเถื่อนมันเป็นแอปเถื่อน
แม่บ้านแม่บ้านบอกไปเลยนะโควต้าเขากินถั่วได้เม็ดเดียวนะ ถ้าเขากินเพิ่มได้คิดตังค์เขาก่อน ไอ้นี่มันชอบโหลดฟรี ชอบของฟรีตลอด ตกลงถามว่าอะไรอ่ะ
อ๋อเพลงออฟปองศักดิ์คือผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง
แล้วทำไมคุณไม่คิดว่าเขาหมดตังค์
โอ้โหระดับนี้ไม่มีหมดตังค์เพราะว่างานเยอะมากครับ
ถูกต้อ สองแล้ว มาไปต่อเลย ปกติออฟปองศักดิ์ปองรักหรือปองร้าย
โอ้ยออฟปองศักดิ์
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณโอ๊ยเพื่ออะไรอะไรนะ
โอ้ยตอบป่ะครับ
เอ้า พี่ตาการที่เราจะตอบคำถามอย่างหนึ่งบางทีตอบเลย มันชืดมันต้องแบบเฮ้ยมันต้องมีแอค
อ่า
action ขึ้นมาแค่นั้นเองฮะ
โอเค อ่ะถามว่าอะไร
พี่ตาไม่น่ายุ่งอะไรกับเรา
แม่คุณบอยเนี่ยมัวแต่เล่นอยู่แบบนี้แล้วจะมีสมาธิตอบคำถามไหมเลยครับนี่ ต้องมาลุ้นว่าหนุ่มช่างพูดคนนี้ จะสามารถเบรกความฮาแล้วพาทีมเก็บคะแนนแรกมาครองได้หรือไม่
ถ้าปองศักดิ์ปองร้ายปองกูลที่เคยปองรักปองศักดิ์แต่ไม่สมปองสรุปว่าใครเคยโดนหมายปอง ทวน
ถ้าออฟปองศักดิ์เคยไปกับ
ไม่มีคำว่าออฟ
ถ้าออฟปองศักดิ์เคยอมอะไร
คุณออฟปองศักดิ์ไปก่อนได้ไหม
ถ้าปองศักดิ์เคยอมปองกูลอะไรวะ